พอเราจะฉีดโฟมนะครับ โฟมทั่วไปมันต้องมีการทดสอบประสิทธิภาพของโฟมว่ามันใช้งานได้ เก็บมาเท่าไหร่ไม่รู้อยู่ๆกลาย เป็นขี้เปียกไปแล้วประมาณนั้นครับมันไม่ใช่เป็นโฟมแล้วพอฉีดมันก็ไม่แตกตัวมันเป็นฟอง มันต้องมีการทดสอบ โฟมถ้าอายุเกิน10 ปีส่วนใหญ่ต้องเอาไปส่ง lab test หรือต้องทดสอบการใช้งานครูไปสอนที่ไหนก็มีโฟม ถ้าเขาถามต้องตอบได้ว่าควรส่ง test หรือถ้าไม่เอาไปส่ง test ต้องมีการทดสอบ
อืมส่งเทสไปทดสอบ
มีสองส่วนหนึ่งทดสอบการผสมของโฟม ตัว line injector ครับตัวผสมจากรถจากในร้าน จากในที่ไหนก็ได้ที่โฟมหลักการทำงานเหมือนกันไม่ว่าคุณจะผสมระบบบ้าบอคอแตกอะไรแต่ตัวผสมมันต้องทดสอบว่าผสมได้สัดส่วน เมื่อกี้เราก็ เมื่อกี้ผมใส่แบบนี้ผมไม่รู้ผมผสมมั่วๆไปไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์มั่ว ถ้าผสมเยอะก็เปลืองโฟม ผสมน้อยประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้ แต่ด้วยหลักการ engineer เขาดีไซน์มา ว่ายกตัวอย่างว่าถ้าพี่มีโฟมอยู่ตก 3% พี่ก็ไอ้โฟม 3% นั่นคือโฟม3ส่วนน้ำ9กับ7มารวมกันถูกไหมครับ พี่ก็ไปปรับตัว line injector พี่ไว้ที่ 3% แต่เรื่องจริงเนี่ยถ้า line injector พี่มันเพี้ยนไปละ ผมปรับที่ 3% แต่มันกลับไปฉีดไป 10% แบบเนี้ยโฟมพี่หมดก่อนไหม
หมด
หมดก่อน หรืออีกอย่างหนึ่งบอกว่ามาตรฐานปรับตั้ง 3% เนี่ยเรื่องจริงมันได้แค่ 1% แบบเนี้ย โฟมพี่ก็ฟองแบบไหนอ่ะ
น้อยไม่ค่อยมีฟอง
อาจเป็นฟอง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 มานั้นครับมันไม่เป็นฟองก็ได้ ประสิทธิภาพไม่ได้ก็ดับไฟไม่ได้ก็ฉีดไป ถ้า โฟมไม่พอโฟมมันต้องมีเวลาในการฉีดด้วย ยกตัวอย่างเช่นขั้นต่ำ top ที่15 นาที หรือถ้าถังใหญ่ๆแบบนู้นอ่ะ 55 นาทีหรือ 60 นาทีขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงตัวนั้นขึ้นอยู่กับ flash point ว่าต้องฉีดระยะเวลาเท่าไหร่ หรือคำนวณมาแล้วว่า ไอ้ถังตัวนี้น้ำมันไวไฟตัวนี้ต้องใช้แอปพลิเคชันที่ สมมติว่า 6 ลิตรต่อนาที สมมติ 6 ลิตรต่อนาที ต่อพื้นที่ตารางเมตรแบบนี้ครับพอคำนวณปุ๊บโฟมไม่พอพอโฟมไม่พอต้องหาโฟมใหม่ มันจึงจำเป็นที่เพราะว่ามันถูกคำนวณมาตั้งแต่ตัวผสม ถ้าตัวผสมเราเพี้ยนจบเลย งั้นเดี๋ยวจะให้น้องเขาสาธิตว่าไอ้ตัวที่ผสมเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือไม่ได้ ก็ปกติโฟม เวลาเราซื้อโฟมก็จะโฟมที่มีความเข้มข้นยกอย่างโฟมบางตัวเขาบอกผสมแค่ 1% แต่ว่าโฟมตัวนั้นใช้น้อยมากแต่มันก็มีประสิทธิภาพในการดับไฟตรงนั้นได้แน่นอนราคามันก็ต้องสูง แต่ข้อดี
แต่เก็บน้อย
แต่เก็บน้อย
เก็บน้อย
พี่ไม่ต้องมาเตรียมที่เก็บให้มันลำบากถังเดียวที่ 1% เทียบอันอื่นสมมติต้อง 3% เพิ่มขึ้นไอ้ 6% ต้อง 2 เท่าของ 3% ราคาถูก แต่พี่ต้องใช้ปริมาณเยอะ
คล้ายๆว่า
ยกตัวอย่างเราจะได้รับการว่าถ้าใช้พวก A Triple F โฟมที่ใช้โดยทั่วไปเนี่ยเขาเขียนว่า 3/6 ที่ข้างถังอ่ะ
เขียน
เดี๋ยวหมอไปหาถังตัวอย่างมาพี่ก็ดูหน่อย เขาเขียน 3/6 อันนี้หมายความว่า ถ้าใช้กับเชื้อเพลิงทั่วไปแค่ 3% ก็พอแต่ถ้าพี่ใช้กับพวก polar solvent พี่ต้องใช้ 6%
มันน่าจะเป็น
หรือถ้าเขาเขียนว่า 3/3 อันนี้ใช้ 3% เหมือนกันทั้งสองอย่าง ดูที่ข้างถังอันนี้ดูที่คุณสมบัติของโฟมแต่ถ้าเขาเขียนว่าที่ข้างถังนะครับพี่ หรือ 1/1 อันนี้เขาใช้ 1% ทั้งคู่ หรือว่า 1/3 แสดงว่าตัวหน้าคือใช้สำหรับพวก
ใช้ได้ทั้งนอนแล้วก็ไม่นอน
นอนแล้วก็ไม่นอนเชื้อเพลิงทั่วไปผมใช้ผสมพวกไฮโดรคาร์บอนทั่วๆไปเนี่ยใช้แต่ตัวหน้าตัวหลังคือพวกตัวทำละลายที่มีขั้วงั้นเดี๋ยวจะให้น้องเขาสาธิตว่าไอ้ตัวที่ผสมเนี่ย มันได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน ผสมตรงหรือผสมไม่ตรง ก็ต้องมีเครื่องมือในการทดสอบโฟม ครับพี่
มีคำถามอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงอาจารย์ไอ้ถังโฟมมือถือที่เราใช้กันนะครับเคลื่อนที่
ครับ
วิธีการใช้เนี่ยในนั้นผมเข้าใจว่ามันมีน้ำกับโฟมอยู่ด้วยกัน
ครับพี่
ซึ่งถ้าวาง
ตอนนี้โฟมเนี่ยโฟมในถังเรา
ครับ
Foam solution
เนี่ย
ของใช้เขย่าหรือไม่
อะไรนะครับพี่
ใช้จะเขย่าหรือไม่
ของใช้
ต้องเขย่าหรือไม่อ๋อนี่ต้องมีคำแปลอีก
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอบคุณมากคุณไป
รู้ว่าเคย
สองประเด็นนะพี่ เขย่าก็ได้นะพี่อยากเขย่าไม่ได้เสียตรงไหน
เพราะที่ใช้มาไม่เคยเขย่าเลยครับ
ไม่เขย่าก็ได้พี่ฉีดเลย เขย่าหรือไม่เขย่าได้เพราะมันมีข้อ
แข่งอย่างเดียวเลยฉีด
ประเด็นพี่บอกว่าถ้าพี่ผสมไปเนี่ย มีโฟม concentrate มาผสมกับน้ำพี่เกรงว่ามันจะตกตะกอน
จะแยกส่วนกันไหม
แยกส่วนไหมปกติโฟมคือสารละลายพี่พอมันละลายเสร็จปุ๊บมันก็จะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ
อืม
เหมือนน้ำตาลนะพี่ถ้า น้ำไม่แห้งความเข้มข้นไม่เพิ่ม มันก็จะไม่ตกตะกอนมันจะรวมหวานแบบนั้น
อาจารย์ครับ
น้ำพี่
มันก็เหมือนกับน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นน้ำเชื่อมอยู่นะครับโฟมก็เหมือนกันนะครับไม่แยกจากกัน
มันเข้ากันแล้วมันเข้ากันแล้ว
พอพี่ผสมปุ๊บมันก็ทำ
สรุป
มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ไม่จำเป็นต้องเขย่า
ทำยา
ถ้าเหมือนน้ำเชื่อมยังไงก็เป็นน้ำเชื่อมแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำโฟม
ใช่
ผสมแล้ว เพราะไม่แยกคุณสมบัติของมันไม่แยกละลายน้ำได้
เนี่ยแต่อายุการใช้งานมันสั้นมันอยู่ประมาณปีถึง2 ปี ขึ้นอยู่กับการติดตั้ง เพราะมันเป็นโฟมที่ผสมแล้วไงประสิทธิภาพมันก็เลยจะลดลงถ้าอายุการใช้การขนาดติดตั้งไม่นานเกิน
แค่นี้ ผมแป๊บเดียวผมให้ผมคิดโฟม